สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนเลยนะคะ เราก็มาพบกันเช่นเคยกับรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กับคุณครูพรพิมล วชิรบ้านกลาง วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องอะไรนั้น เราไปดูกันค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนกิจกรรมพัฒนาทักษะการอ่านคล่องเขียนคล่อง เป็นกิจกรรมหนึ่งที่อยู่ในวิชาภาษาไทยนะคะ และซึ่งเป็นกิจกรรมที่ฝึกทักษะการอ่านการเขียน และวันนี้คุณครูก็จะมาฝึกให้นักเรียนเขียนเรื่องจากภาพ ในแบบฝึกการอ่านการเขียนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อที่ 1 เพื่อให้นักเรียนรู้และเข้าใจหลักการเขียนเรื่องจากภาพ ข้อที่ 2 เพื่อให้นักเรียนเขียนเรื่องจากภาพได้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ เตรียมไปหยิบชีตค่ะ ให้นักเรียนนะคะ หยิบชีตที่มีหน้าปกเป็นรูปเด็ก2คนนะคะ แล้วก็เปิดชีตแบบฝึกการอ่านการเขียนไปที่หน้าตัวอย่างนะคะ ไปตรงที่เรื่องของการเขียนเรื่องจากภาพหน้าตัวอย่าง แล้วก็ฟังคำอธิบายหลักการเขียนเรื่องจากภาพนะคะ ให้เข้าใจนะคะ เราไปเริ่มกันค่ะ ชีตนะคะ ตัวอย่างคุณครูก็จะมีภาพมาให้นักเรียนนะคะ คุณครูก็จะมาสอนหลักการเขียนเรื่องจากภาพนะคะ หลักการเขียนเรื่องจากภาพ 1 ดูว่าภาพเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ก็ให้นักเรียนไปดูในภาพนั้นเกี่ยวกับเรื่องอะไร 2 ตั้งคำถามต่อไปนี้นะคะ ใคร ตั้งชื่อตัวละครแต่ละตัว ทำอะไร ดูว่าเขาทำอะไรกัน ที่ไหน เขาทำกันที่ไหน ทำอย่างไร สิ่งที่ทำทำอย่างไร และสิ่งที่ทำเกิดประโยชน์อะไรนะคะ ให้นักเรียนตั้งคำถาม แต่ไม่ได้เอาคำถามลงไปในเขียนเรื่องจากภาพ แต่เขียนเรื่องจากภาพจะเป็นคำตอบของคำถามที่นักเรียนตั้งไว้นะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ เราจะเริ่มเขียนนะคะในประโยคแรกเราก็จะใช้คำขึ้นต้นที่สละสลวยนะคะ คำขึ้นต้นนะคะครูจะขึ้นว่าณโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะให้นักเรียนสังเกตดูค่ะ ครูเขียนในบรรทัดแรกคุณครูจะย่อหน้าย่อหน้าคืออะไรคะการเขียนย่นเข้ามาคือเราไม่เขียนชิดริมนะคะณโรงเรียนแห่งหนึ่งเป็นประโยคแรกนะคะต่อไปเราจะขึ้นเป็นประโยคที่2เราจะมีการเว้นวรรคนิดนึงนะคะแล้วก็เขียนให้สุดบรรทัดพอเขียนสุดบรรทัดแล้วนะคะแล้วเราถึงจะขึ้นบรรทัดใหม่คุณครูไม่ให้นักเรียนเขียนแค่ครึ่งครึ่งกลางๆแบบนี้แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ไม่เอานะคะคุณครูจะให้นักเรียนเขียนไปให้สุดบรรทัดนะคะเราไปดูประโยคต่อไปค่ะ ประโยคต่อไปนะคะมีนักเรียนกำลังพอดีนะคะเขียนสุดบรรทัดแล้วแต่ยังไม่จบประโยคนะคะเราก็สามารถที่จะขึ้นบรรทัดใหม่ได้นะคะคำถามแรกมาแล้วนะคะใครก็คือนักเรียนนะคะเราไปดูค่ะ นักเรียนมีนักเรียนกำลังทำอะไรคะทำความสะอาดที่ไหนคะห้องเรียนนะคะตอนนี้มาแล้ว2คำถาม3คำถามแล้วนะคะคือใครก็คือนักเรียนทำอะไรทำความสะอาดที่ไหนห้องเรียนนะคะให้นักเรียนสังเกตบรรทัดที่2นะคะบรรทัดที่2จะไม่เขียนตรงกับบรรทัดที่1จะให้เขียนชิดริมเลยนะคะก็คือเขียนเยื้องๆกับบรรทัดที่1นะคะ เราไปดูประโยคต่อไปค่ะ ประโยคต่อไปเราจะเริ่มตั้งชื่อตัวละครกันแล้วนะคะ ตั้งชื่อตัวละครคุณครูขอแนะนำให้นักเรียนตั้งชื่อง่ายๆไม่ต้องตั้งชื่อยากเพราะจะทำให้นักเรียนเขียนไม่ได้นะคะคุณครูก็จะตั้งว่าเต้ยกับเต้นะคะให้นักเรียนสังเกตนะคะคุณครูมีการเว้นวรรคและคุณครูเขียนไปยันสุดบรรทัดนะคะถ้าไม่พอคุณครูก็จะขึ้นบรรทัดใหม่นะคะเต้ยกับเต้ทำอย่างไรนะคะก็คือทำความสะอาดห้องนะเขาทำอย่างไรตอนนี้เราไปคำถามที่4แล้วนะคะ เต้ยกับเต้กวาดพื้นนะคะให้นักเรียนสังเกตดูนะคะบรรทัดที่3จะตรงกับบรรทัดที่2นะคะ เต้ยกับเต้กวาดพื้นนะคะเราไปดูประโยคต่อไปค่ะยังไม่หมดนะคะมีอีกนะคะ กุ้งกับไก่ช่วยกันจัดหนังสือขึ้นชั้นนะคะไปดูต่อไปค่ะ เป้ลบกระดานดำนะคะตอนนี้เราได้คำถามมา4คำถามแล้วใครก็คือนักเรียนทำอะไรช่วยกันทำความสะอาดที่ไหนห้องเรียนนะคะมีใครบ้าง เต้ยกับเต้ทำอย่างไรกวาดพื้นกุ้งกับไก่ทำอย่างไรช่วยกันจัดหนังสือขึ้นชั้นและเป้ลบกระดานดำนะคะให้นักเรียนสังเกตดูนะคะคุณครูจะไม่เอาคำถามลงมาเขียนในเรื่องแต่คุณครูจะเอาคำตอบของคำถามมาเขียนในเนื้อเรื่องนะคะเราไปดูต่อไปค่ะ คุณครูก็จะขึ้น ประโยคใหม่คุณครูก็จะมีการเว้นวรรคนิดนึงแล้วคุณครูก็จะเขียนไปยันสุดบรรทัดนะคะถ้าไม่พอแล้วก็จะขึ้นบรรทัดใหม่นะคะทุกคนแบ่งหน้าที่กันทำอะไรคะทำความสะอาดห้องเรียนนะคะเป็นการเสริมแต่งได้นะคะแล้วคำถามสุดท้ายคือ สิ่งที่ทำเกิดประโยชน์อะไรเราไปดูค่ะ ทำให้ห้องเรียนน่าเรียนนะคะครูเขียนจนสุดบรรทัดนะแล้วครูก็ไปขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ น่าอยู่ เว้นนะคะเกิดความสามัคคี และสังคมน่าอยู่ค่ะ ตอนนี้คุณครูพานักเรียนเขียนจบเรื่องแล้วนะคะให้นักเรียนจบเรื่องแบบ Happy Ending นะคะอย่าจบแบบเศร้าๆไม่เอานะคะเดี๋ยวเรื่องเราจะไม่สนุกนะคะเพียงเท่านี้นักเรียนก็จะได้เรื่องที่ตรงกับภาพและก็สมบูรณ์นะคะโดยมีหลักนะคะการเขียนเรื่องจากภาพก็คือดูว่า เรื่องภาพนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรตั้งคำถามใครทำอะไรที่ไหนทำอย่างไรและสิ่งที่ทำเกิดประโยชน์อะไรนะคะ ถ้านักเรียนยึดหลักนะคะการเขียนเรื่องจากภาพที่คุณครูสอนไปนี้ไม่ว่านักเรียนจะเจอภาพกี่ภาพหรือภาพใดๆนักเรียนก็สามารถที่จะเขียนเรื่องจากภาพเป็นเรื่องราวที่สมบูรณ์และตรงกับภาพได้นะคะแต่คุณครูขอให้นักเรียนยึดหลักการเขียนเรื่องจากภาพแบบนี้นะคะเป็นการตั้งคำถามนะคะตั้งคำถามไว้แต่เราไม่นำคำถามมาใส่ในเรื่องแต่เป็นการตอบคำถามที่เราตั้งไว้แล้วมันจะเป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องเดียวกันและผูกเรื่องกันมาตรงกับภาพและได้ใจความที่สมบูรณ์ค่ะ คุณครูจะสรุปนะคะหลักการเขียนเรื่องจากภาพอีกหนึ่งครั้ง 1. ดูภาพว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะให้นักเรียนดูภาพ 2. ตั้งคำถามต่อไปนี้ ใครทำอะไรที่ไหนทำอย่างไร สิ่งที่ทำเกิดประโยชน์อะไรนะคะ ใครก็คือนักเรียนนะคะทำอะไรทำความสะอาด ที่ไหนห้องเรียนนะคะแล้วก็เราก็ตั้งตัวละครแต่ละตัวนะคะว่ามีชื่ออะไรบ้าง แล้วเขาทำอย่างไร เต้ยกับเต้กวาดพื้น กุ้งกับไก่ช่วยกันจัดหนังสือขึ้นชั้น เป้รบกระดานดำนะคะ ทุกคนแบ่งหน้าที่กันทำความสะอาดห้องเรียนนะคะ เป็นการประโยคที่สนับสนุนนะคะ และสุดท้าย สิ่งที่ทำเกิดประโยชน์อะไรนั่นก็คือทำให้ห้องเรียนน่าเรียนน่าอยู่ เกิดความสามัคคีและสังคมน่าอยู่นะคะเพียงเท่านี้เราก็ได้ใจความที่สมบูรณ์แล้วนะคะในการเขียนเรื่องจากภาพนะคะ จะเป็นเรื่องราวที่ร้อยเรียงกันมาแล้วใช้ถ้อยคำที่สุภาพ แล้วก็เขียนคำง่ายๆ จะทำให้นักเรียนนะคะ เขียนหนังสือได้นะคะ คุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนนะคะ ศึกษาและดูคลิปการเขียนเรื่องจากภาพ ถ้าใครเขียนไม่ได้ นักเรียนก็สามารถที่จะมาเปิดคลิปแล้วก็ย้อนดูได้นะคะ คุณครูขอฝากให้นักเรียนทุกคนนะคะ ไปทบทวนหลักการเขียนเรื่องจากภาพนะคะ เพื่อที่จะได้นำความรู้เนี่ยไปเขียนเรื่องจากภาพในแบบฝึกการอ่านการเขียน ตามคำสั่งที่คุณครูสั่งให้เขียนในแต่ละครั้งและในแต่ละชุดนะคะ คุณครูยังไม่ให้นักเรียนทำล่วงหน้านะคะถ้าวันไหนคุณครูสั่งให้ทำชุดไหน นักเรียนก็ทำในชุดนั้น และถ้านักเรียนไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถที่จะมาเปิดคลิปวิดีโอของคลิปนี้ดูแล้วก็เป็นการเขียนเรื่องจากภาพได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเราก็พบกันใหม่นะคะ